ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวงการหนังชมพูหรือพูดง่ายๆว่าหนังโป๊เนี่ยครับมันเป็นอะไรที่มีเม็ดเงินหมุนเวียนอยู่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ในพวกเว็บไซต์ที่มันเป็นสีฟ้าๆหรือว่าจะเป็นระดับเก๋าสำหรับสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่แบบว่าบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีพื้นที่การใช้งานที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็พอมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นพวกแว่น VR เนี่ยก็เหมือนว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกของไอ้หนังโป๊อีกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สตูดิโอหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็มีการหันไปทำคอนเทนต์แบบ VR เข้ามาแล้วนะครับ รวมไปถึงอะไรที่มัน Asian Asian ทั้งหลายเนี่ยที่มันถ่ายประเทศไทยนะครับมันก็มีแบบเวอร์ชัน VR เข้ามาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรคุณไป search อะไรใน Reddit อะไรเงี้ยมันมีแบบแนะนำสำหรับ VR content ประเภทนี้อยู่นะครับ ประเด็นมีอยู่ว่านะครับล่าสุดเนี่ยไอ้แว่น VR ที่เปิดตัวมาของ Apple เนี่ย Apple Vision Pro เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนรอคอยใช่ไหมเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าเราจะเสพคอนเทนต์แบบหนังโป๊หรือหนังชมพูเนี่ยเราใช้พวก Quest หรือว่า Pico 4 นะครับดูง่ายๆเลยแค่เข้าเบราว์เซอร์ไปเข้าเว็บของสตูดิโอเขาแล้วก็แบบกดไปที่เบราว์เซอร์เนี่ยสามารถดูได้เลยเด้งขึ้นมาง่ายๆเลย control เนี่ยก็สามารถ control ได้ด้วยมือของไอตัวรีโมท VR เลยนะครับเรียกง่ายๆประสบการณ์ใช้งานของพวก Pico แล้วก็ Quest เนี่ยมันแทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับการใช้งานดูหนังโป๊แบบ VR นะครับแต่สำหรับ Apple Vision Pro เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่ immersive ว่าแบบค่าตัว 200,000 นะคุณใช้งานทั่วไปเนี่ยมันแทบจะทำให้คุณหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะครับหลายคนคงหวังว่า Vision Pro เนี่ยมันต้องดูหนังโป๊ได้ดีแน่นอนนะครับแต่ว่ามันดูไม่ได้อะสิฮะทำให้หลายคนเนี่ยหัวร้อนเข้ามาเลยกันทีเดียวนะครับและคำถามก็คือทำไมมันถึงดูไม่ได้ล่ะครับรายงานเนี้ยเมื่อประมาณเกือบอาทิตย์ที่แล้วนะครับใน subreddit ที่ชื่อว่า Oculus NSFW นะครับหรือว่า Oculus ที่มันเป็นแบบแว่น VR รุ่นแรกๆนะ NSFW ย่อมาจาก not safe for work นะครับแปลว่าแบบคอนเทนต์ที่มันไม่ปลอดภัยในการดูในที่ทำงานนะพูดง่ายๆว่าก็เป็นพวกคอนเทนต์ประเภทรุนแรง หรือว่าคอนเทนต์แบบหนังลามกอนาจารอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น NSFW นะครับอันนี้ก็เป็น subreddit ที่คุยกันในเรื่องหนังโป๊ VR เลยพูดกันตรงๆเลยนะครับอันนี้เขาบอกว่ามีผู้ใช้เนี่ยบอกว่า Apple Vision Pro ไม่สามารถรับชมหนังโป๊ในรูปแบบ VR ได้ ถ้าคุณจะดูหนังโป๊ใน Apple Vision Pro เนี่ยคุณต้องแบบ stream เข้ามาหรือว่าดาวน์โหลดเข้ามา แล้วก็จำลองเป็นจอใหญ่เป็น 2 มิติธรรมดาเท่านั้นไม่สามารถเข้าสู่ประสบการณ์ Immersive เหมือนพวก Quest พวก Pico อะไรอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเซ็งนะ เพราะอุปกรณ์ราคา 3,500 US ดอลลาร์เนี่ยมันควรจะจำลองอะไรง่ายๆ ที่พวกอุปกรณ์ราคาต่ำกว่าหลาย ๆ เท่าสามารถทำได้ใช่ไหมแต่ว่าไม่สามารถทำได้นะครับ สาเหตุคืออะไรนะครับทางสื่อ Life Hacker นะครับจึงไปสอบถาม CEO ของแพลตฟอร์มหนังโป๊ VR อย่างเว็บไซต์ Sex Like Real นะครับนาย Alex Novak นะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงดูไม่ได้คำตอบสั้นๆของนาย Alex บอกมาเลยนะครับคำเดียว Apple ไงฮะก็ Apple เนี่ยชอบทำอะไรแปลกๆนะครับทำให้ไม่สามารถใช้กับระบบอื่นๆได้ ไม่สามารถรองรับไอ้ภาษาที่ชาวบ้านเขาคุยกันได้เนี่ยเพราะมันพิเศษมัน special กับเขานะครับและภาษาที่เขาใช้ในการดูหนังโป๊เนี่ยมันคือฟีเจอร์อะไร interface อะไรนะครับคร่าวๆเลยนะครับมันก็คือ WebXR นะครับ WebXR เนี่ยมันก็เป็น interface ในการใช้ดูคอนเทนต์ Immersive ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังลามกก็ได้นะ หนังธรรมดาที่คุณเข้าสู่โหมดแบบ Immersive แบบ 3 มิติ VR อะไรเงี้ยครับ มันใช้ WebXR ในการเข้าถึงตรงนั้นนะครับ ซึ่งเบราว์เซอร์ปกติเนี่ยในตัว Pico ในตัว Quest เนี่ยมันรองรับตัวนี้อยู่แล้ว แต่ว่า Safari ของไอตัว Apple Vision Pro เนี่ยมันรองรับแต่ไม่ได้เปิดให้มานะครับ ในที่นี้การเปิดจะต้องทำยังไงนะครับหลักๆแล้วนะคุณสามารถเข้าไปทำได้นะครับในตัว experimental feature ของ WebKit เขาเองนะครับ Safari นี้รองรับแต่ว่าไม่ได้เปิดแต่เป็น default นะฮะแต่อย่างไรก็ตามมีคนลองแล้วมันก็ไม่สามารถใช้ได้อยู่ดีนะครับไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะเปิดตามค่าที่ต่างๆ ให้ WebXR สามารถใช้ได้ แต่ก็ขึ้นมาแค่หน้าคอนโซลเท่านั้นไม่สามารถรับชมคอนเทนต์ลามกอนาจารในแบบ VR ได้จริงๆอยู่ดีฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แบบนี้ก็เซ็งนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูหนังลามกอนาจารแบบ VR เนี่ย คุณอาจจะต้องมองเครื่องอื่น เช่น Quest หรือว่า Pico กันไปก่อน เพราะพวกนี้มันมี community ในการใช้งานที่แบบว่าเยอะนะครับ แล้วก็มีอะไรที่ support กันหลากหลาย คุณสามารถเข้าไปคุยกันได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ Apple Vision Pro เนี่ย มันยังไม่รองรับ WebXR เพราะว่าอะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจ อาจจะเป็นเพราะว่า Apple เนี่ยเขาตั้งใจไม่ให้คุณมาใช้คอนเทนต์ประเภทนี้อยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าไอตัว Vision Pro ของเขาเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สำหรับ productivity นะ มันไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับอย่างที่ว่ากันเนี่ยครับเขาต้องการจะให้ใช้ประโยชน์จริง ๆ ในการใช้ชีวิตอย่างอื่นมากกว่า แต่จะว่าไปแล้วนะ คือไอ้หนังประเภทนี้มันก็เป็นปัจจัยแบบหลักๆ ในการดำเนินชีวิตเหมือนกันว่ามันมีใครที่ไม่ดูบ้าง
เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมมังดี
มันก็มีแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับ คนมันก็ดูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะมาแบบมือถือสากปากถือศีลอย่างนี้มันก็คงไม่ได้ป่ะในอนาคตผมคิดว่าก็ Apple เองก็อาจจะต้องออกมาแบบแก้ไขให้มันรองรับอยู่ดีนะครับ หรือไม่แน่ตอนนี้อาจจะแก้ไขแล้วอาจจะมีคน crack ออกมาแล้ว jailbreak อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่จะเข้าสู่วงการหนังชมพู VR เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้ฟรีเสมอไปนะ เพราะว่าไอ้พวกเว็บไซต์ทั้งหลายเนี่ยมันมีฟรีนะครับ แต่มันฟรีแค่ประมาณ 1 นาทีเท่านั้นนะครับผมก็ลองศึกษามาแล้วนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะแบบเข้าสู่แบบ immersive จริง ๆ แบบเต็มประสบการณ์หนังทั้งเรื่องทั้งหลายนะครับของฟรีหายากมากนะครับ อันนี้คุณต้องไปทำการ subscribe นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มพวกนี้มันจะเป็น subscription base นะครับ เหมือนพวกแบบพรีเมียมอะไรทั้งหลายนะครับ คุณก็ไป subscribe จ่ายรายเดือนเอา แต่ว่าคอนเทนต์เป็นยังไง คอนเทนต์มันก็เหมือนหนังทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณว่าใส่แว่น 3 มิติ แล้วคุณสามารถหันซ้ายหันขวาอะไรอย่างนี้ได้เท่านั้นเองนะครับ พูดง่ายๆว่ามันก็คือแบบ VR ทั่วไปครับ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนการรับชมหนังชมพู ได้มาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณมาถึงแบบนี้แล้วคุณอาจจะกลับไปดูหนังทั่วไปไม่ได้เลยนะครับน่าเสียดายนะเพราะว่าไอ้ Apple Vision Pro เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูล้ำสมัยมาก แต่ว่าพอมันมาแบบไม่สามารถรองรับหนังประเภทนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่กร่อยพอสมควร เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาลงทุนซื้อแว่น VR มาเพื่อเสพคอนเทนต์ประเภทนี้โดยเฉพาะเลยฮะ